นะครับนี่เป็นอลูมิเนียมและทองแดงมีอีกแบบหนึ่งนี่มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะเหมือนกันรูปลักษณ์เหมือนกันนะครับแต่ตัวทองแดงเนี้ยมันเจ๋งมากๆมันมีงานวิจัยให้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ส่งงานวิจัยให้ดูท่านสามารถ search Google search YouTube ก็ได้นะครับมีงานวิจัยว่าทองแดงเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้มันจะยิงนะครับประจุนะครับประจุบวกเนี่ยเข้าไปทำลายผนังของเซลล์เชื้อโรคได้นะครับมีงานวิจัยด้วยนะครับในลิฟต์นะครับในลิฟต์ในลิฟต์ที่เรากดนะครับลิฟต์ขึ้นลงอ่ะนะครับก็มีการปิดแผ่นฟิล์มทองแดงไว้ด้วยนะครับหน้ากากอนามัยแบบทั่วไปผมให้ดูครับมันไม่มีเส้นใยทองแดงมันไม่มีสื่อนำไฟฟ้าวันนี้ผมเอาหลอดไฟมาด้วยนะครับหลอดไฟชื่อว่าหลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฟ แอล อี ดี นี้นะครับมันจะนะครับสามารถติดได้ในเวลากลางคืนแต่ต้องมีสื่อนำไฟฟ้าในการติดของมันนะครับผมจับดูนะครับเห็นไหมฮะตัวผมเองนะครับตัวผมเองเป็นสื่อนำไฟฟ้าด้วยเห็นไหมฮะนะครับผมจับปุ๊บหลอดไฟแบบนี้ติดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับหลอดไฟติดแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับแล้วหน้ากากอนามัยแบบทั่วไปผมลองให้ดูครับปุ๊บ ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันไม่มีสื่อนำไฟฟ้ามันไม่มีทองแดงอ่ะมันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้มันได้แค่ป้องกันนะครับแต่ของเรานะครับบริษัทยูเอ็นเห็นไหมตัวนี้นะครับมีสื่อนำไฟฟ้าดูนะครับผมจับมีสื่อนำไฟฟ้าเห็นไหมครับก็สว่างระดับหนึ่งแต่ดูนะครับหน้ากากอนามัยของบริษัทยูเอ็นครับปุ๊บโอ้โหสว่างสว่างกว่าผมอีกจับอีกนะครับมีสื่อนำไฟฟ้าด้วยในเรื่องของทองแดงเนี่ยมีงานวิจัยเยอะแยะเต็มไปหมดครับแล้วเราเป็นนวัตกรรมเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีหน้ากากอนามัยแบบนี้ นะครับไม่ต้องถามนะครับเจ๋งไหมนะครับมีงานวิจัยเยอะแยะนะครับสำหรับหน้ากากอนามัยนี้อยากได้ไหมครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสินค้าเราเป็นนวัตกรรมขั้นเทพหนึ่งเดียวในโลกนะครับรีบหาซื้อรีบจับจองกันเลยนะครับและตัว เอ็น ทู แบบพรีเมียมแบบอลูมิเนียมคุณสมบัติคล้ายๆกันแต่ด้วยความที่มันพรีเมียมกว่าเห็นไหมมันเป็นสีเงินเงินแบบนี้ถามว่ามันมีสื่อนำไฟฟ้าไหมเป็นไงฮะติดเหมือนกันนะครับมีสื่อนำไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะครับมันสามารถช่วยในเรื่องป้องกันเชื้อโรคได้นะครับเราต้องใส่กันทุกคนนะครับนะครับใส่ดูจะดูพรีเมียมทันทีเห็นไหมฮะ